สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่พ่อครัว ทำกับข้าวอร่อยมากนะครับ อันนี้ผู้ช่วยพ่อครัว
เพิ่มเติมคือความอร่อยเลย
เป็นเนื้อควายนะครับผม เป็นตอนใหญ่ๆเลย ลุงเฉลียวบ้านทุ่งนะครับ เป็นพระเอกช่อง โลโก้แดงของลุงจันทร์ <laughs> อันนี้ใส่อะไรนี่ <laughs> อ๋อใส่ ดีกรี
กันไปกัน แต่มาได้
ช่วยกันทำนะครับผม พ่อครัวอีกคนนะครับนี่ ทำกับข้าวอร่อยมากลุงพล สวัสดีครับลุงพล
ถ้าลุงพลป้าแตนไม่ได้มา
ลุงพล ป้าแตนไม่ได้มานี่
มา
<laughs>
ลุงกลับแล้ว
เป็นทีมงานของลุงจันทร์ ช่องโลโก้แดงนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่มันสวัสดีนะ ปรุงรสนะครับผม คั่วใส่น้ำเยอะๆเอาไว้ซด ร้อนๆอร่อยครับ
ใบกะเพรา
ใส่ใบกะเพราใบกะเพรานะครับผม กะเพราควาย
ทั้งมะเขือทั้ง
เก็บเรียบร้อยนะครับผม หอมมาก
เวลาเสร็จแล้วสวัสดีครับชิมได้เลยครับ
แซ่บมาก แซ่บๆ ครับผม มา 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 ชิมเบิ้ง ชิมเบิ้ง
ยิ้มเลยดี
โอ้ เสี่ยมาจากกรุงเทพฯ เสี่ย
เออ เดี๋ยวแม่นว่าพงมา
ปาดว่าโจรได้เขมร ปรามาตีทหาร
อันตราย
ครับ
แซ่บ
ยอด
ใบกะเพราเนี่ยอร่อยมาก กะเพราควาย ซดน้ำมันร้อนอร่อย
จะดำเลย ดำเดิม ดำเดิม
แซ่บบ่ เยี่ยม เกิน อร่อยเกิน